กลต.ตรวจสอบ Binance หลังการระเบิดของ FTX สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันวันทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ ขอต้อนรับทุกคนที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงน้องใหม่ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวไม่ค่อยจะดีนักนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของ Binance นะฮะ หมาดๆเลยนะ เราเพิ่งอัปเดตกันไปนะฮะ เรื่องการเข้าซื้อ เอ่อ FTX นะฮะ แต่ว่ามันก็มีบางอย่างเปลี่ยนไปซะแล้วนะครับ คราวนี้ฮะ กลต.กำลังเข้าตรวจสอบ Binance แล้วก็ Coinbase ครับ หลังจากการระเบิดของกระดานเทรด FTX ครับ แหม วันสองวันนี้เองนะฮะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ ตามรายงานของ The Wall Street Journal ครับ ตอนนี้เนี่ยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และก็ตลาดหลักทรัพย์ กลต.นะฮะ ได้เปิดการสอบสวนเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม FTX ครับ อีกทั้งยังได้ส่งต่อการพิจารณาไปยังกระดานเทรด Coinbase Global แล้วก็ Binance อีกด้วยนะฮะ กลต.ของสหรัฐนะฮะ ไม่ใช่ของไทยนะฮะ หลังจากการล่มสลายอย่างกระทันหันในสัปดาห์นี้นะฮะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์นะ เอส อี ซี แล้วก็กระทรวงยุติธรรมครับ ดี โอ เจ ครับ ก็กำลังได้เข้าตรวจสอบกระดานเทรด FTX อย่างรวดเร็วครับ เพื่อป้องกันความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เจ้าที่จากหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทั้งสองได้รับการติดต่อนะฮะในช่วงเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ ในขณะที่ สำนักงานกลต.ครับ บังคับใช้กฎการคุ้มครองผู้ลงทุนทางแพ่งครับ กระทรวงยุติธรรม จะดำเนินคดีอาญารวมถึงการฉ้อโกงด้วยนะฮะ ทั้งนี้เนี่ยประเด็นของการสอบสวนอย่างต่อเนื่องของ เอส อี ซี ซึ่งดำเนินมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะฮะ คือ FTX ยู เอส ครับ ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของธุรกิจในสหรัฐอเมริกา ตามที่เจ้าที่กลต.ระบุครับ สินทรัพย์บางรายการบนแพลตฟอร์ม แล้วก็ผลิตภัณฑ์สินเชื่อของ FTX ครับ อาจเป็นหลักทรัพย์ และตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกาฮะ ควรจดทะเบียนกับ เอส อี ซี ก่อนที่จะขายให้กับนักลงทุนครับ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นครับ การจัดการทรัพย์สินของลูกค้าของบริษัทอาจละเมิดข้อบังคับที่ควบคุมกระดานเทรดในสหรัฐอเมริกาครับ แกรี่ แกนสเลอร์ครับ ประธานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และก็ตลาดหลักทรัพย์ครับ ได้ขอให้แพลตฟอร์มการซื้อขายเช่น FTX ครับ ลงทะเบียนกับหน่วยงาน แล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายฉบับเดียวกันนะฮะ ที่ควบคุมตลาดหลักทรัพย์ทั่วไป พร้อมให้คำมั่นว่าจะใช้แคมเปญบังคับใช้ต่อไปนี้กับกระดานเทรดอื่นๆด้วยนะครับ Binance ฮะก็ถอนตัวจากข้อตกลงการเข้าซื้อกิจการ FTX ครับ หลังจากตรวจสอบการเงินของบริษัทแล้วนะฮะ <laughs> แหม ไม่ ไม่ต้องสืบนะฮะ ก็เป็นไปตามคาดนะฮะ เข้าแล้วก็ออกนะฮะ จากการตรวจสอบวิเคราะห์สถานะของบริษัทเราได้ตัดสินใจว่าเราจะไม่ดำเนินการซื้อ FTX ที่อาจเกิดขึ้นครับ Binance ก็กล่าวบน Twitter อย่างเป็นทางการนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ความหวังอีกประการหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อจัสตินซันครับผู้ก่อตั้ง Tron กล่าวว่าเขากำลังรวบรวมวิธีแก้ปัญหากับ FTX ครับ เขาทวีตว่า เราจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อปกป้องผู้ใช้ของเรา รวมถึงแลกเปลี่ยน ที อาร์ เอ็กซ์ บี ที ที เจ เอส ที เอส ยู เอ็น แล้วก็ เอช ที ครับ ทั้งหมดบนแพลตฟอร์ม FTX ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แม่ Binance ถอนตัวไปนะฮะ Justin Sun ของ Tron ก็เสียบเข้ามานะฮะ ไม่รู้ว่าหวังผลอะไรเหมือนกันนะฮะ ที่แน่ตอนนี้คือสถานการณ์ย่ำแย่มากครับกับ FTX ครับ แล้วก็คงต้องโดนตรวจสอบกันขนาดใหญ่นะ ช่วงนี้ ปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้เยอะมากนะฮะ กระดานเทรด ล้มกันเป็นแถวๆเลยนะ ไม่จะใหญ่แค่ไหนก็ตามนะ แต่ Binance ยังคงรอดอยู่ ก็หวังว่าจะคงรอดต่อไป เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคน ก็เปิดบัญชีกับ Binance เอาไว้นะครับ ก็ยังไงก็จับตาดูกันต่อไปฮะ แล้วเราไม่รู้ว่า Justin Sun จะทำอะไรได้บ้างกับ FTX นะครับผม แต่ช่วงนี้แน่นอนฮะ เกิดการปั่นราคาเหรียญอย่างแน่นอนนะฮะ ในหลายๆเหรียญนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะฮะ รวมถึงสามารถ support ช่องนี้เป็นทางการได้ครับ โดยการกดปุ่มจอยครับ เป็น member เปย์รายเดือนนะฮะ จะเป็นแบบแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan ก็ตามใจคุณเลยนะฮะ อยากโอนเป็นเงินบาทก็ได้นะที่ True Money Wallet หรือว่าที่ KBank ได้เลยนะครับผม โอนเป็น ยู เอส ดี ที กับ บี ยู เอส ดี ก็เลื่อนไปใต้คลิปนี้ครับ Copy Wallet Address ที่ให้ไว้แล้ว แล้วโอนได้เลยนะครับ คุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับ แค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ติดตามมาไว้ฮะ รับรองว่าไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์ดีๆอย่างแน่นอนนะครับ กดครั้งเดียวพอนะฮะ ถ้าเกิดว่าเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำ ใครไม่เคยกดกดได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ